สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Metal Working Update วันนี้อยู่กับผมในช่วงของช่างสงสัย เราจะมาไขข้อสงสัยในเรื่องของ GunDrill นั่นเองครับ มีคำถามจากทางบ้านว่า GunDrill มีวิธีการเลือกใช้อย่างไร วันนี้เราจึงมาขอคำแนะนำจากผู้ผลิตโดยตรงครับทำให้พวกเราเดินทางมาอยู่ที่จังหวัดชลบุรี ณ โรงงาน Tungaloy Cutting Tool Thailand หนึ่งในผู้ผลิต GunDrill และ Special Tool ที่ตอบโจทย์ในอุตสาหกรรมประเทศไทย ตามผมมาเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณนิติชัย จิตกุศลรุ่งเรืองหรือคุณเซฟ Marketing Executive and Product Specialist Tungaloy Cutting Tool Thailand ตอนนี้เราอยู่ที่โรงงาน Tungaloy Cutting Tool Thailand ครับคุณเซฟ ไม่ทราบว่าโรงงานแห่งนี้ผลิตอะไรได้บ้างครับ
ครับผมในส่วนของโรงงาน Tungaloy Cutting Tool Thailand นะครับผมเราผลิตในส่วนของตัว Special Tool ครับ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อ 20 ปีก่อนนะครับผมเราเป็นโรงงานแรกซึ่งผลิตในส่วนของตัว Cutting Tool ครับแล้วก็เราเนี่ยเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ประกอบการนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวยานยนต์นะครับหรือแม้กระทั่งในส่วนของ Aerospace นะครับผมก็เป็นที่ปรึกษากันตลอดมานะครับผมซึ่งต้องบอกว่าเราเนี่ยได้ใช้ประสบการณ์ที่บอกนะฮะรวมถึงในส่วนของ Know How จากทางญี่ปุ่นนะครับผมมาผลิตในส่วนของ Special Tool ซึ่งแน่นอนมี 2 ประเด็นหลักๆนะครับผมที่เราผลิตนะฮะแล้วก็เป็นที่ถูกใจกับของในส่วนของผู้ประกอบการ เรื่องแรกเลยก็คือความ precision นะครับความละเอียดนะฮะแล้วก็เรื่องที่2นะครับก็คือความหลากหลายของ
ครับ
Special Tools นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว End Mill นะครับผมตัว Form Bite ตัว Reamer นะครับการ Reamer หรือการ Drill นะครับ Burnishing พวกนี้เราสามารถที่จะทำครอบคลุมได้หมดนะครับหรือแม้กระทั่ง Insert นะครับที่จะเป็นตัว Cemented Carbide นะครับตัว CBN PCD ครบจบในส่วนของโรงงาน Tungaloy ครับผม
แสดงว่า Tungaloy Thailand เนี่ยเป็น one stop service เลยนะครับ
ถูกต้องครับ
เป็นทั้งที่ปรึกษารวมถึงผู้ผลิตในการออกแบบ cutting tool สำหรับอุตสาหกรรมบ้านเรานั่นเอง
ถูกต้องครับผม
นะครับซึ่งในวันนี้เรามาตามหาและ ตอบข้อสงสัยในส่วนของ GunDrill ครับคุณเซฟ
โอเคครับ
ผมได้ข่าวมาว่าในส่วนของตัว Tungaloy Thailand เนี่ยมีการผลิต GunDrill ที่โรงงานแห่งนี้ด้วยนะครับก่อนที่จะไปตรงจุดนั้นเรามารู้กันก่อนครับว่า
ใช่ครับ
GunDrill เนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไงครับคุณเซฟ
ครับ ในส่วนของประวัติความเป็นมานะครับต้องขออนุญาตเท้าความไปไกลหน่อยนะครับก็ประมาณปลายศตวรรษที่
ครับ
19 หรือต้นศตวรรษที่ 20 นะครับเป็นรากฐานนะครับช่วงนั้นนะครับยุโรปครับก็มีสงครามโลกนะครับผมเราก็จริงๆก็ทั่วโลกนะครับผมก็ผลิตในส่วนของตัวปืนไรเฟิลขึ้นมานะครับซึ่งสิ่งที่สำคัญของไรเฟิลในการผลิตเลยนะฮะคุณสมบูรณ์ก็คือเรื่องของความตรงของตัวลำกล้อง
ครับ ครับ
แล้วก็ความกลมของลำกล้องนะครับผมซึ่งจะทำให้สามารถยิง นะฮะได้ตรงแล้วก็ได้แม่นยำมากขึ้นครับผม
นี่คือที่มาของ GunDrill นั่นเอง
ใช่ครับผม
นะครับซึ่ง GunDrill ก็มีการปรับใช้ไปในหลากหลายอุตสาหกรรมแต่ยังคงใช้ชื่อเดิมอยู่
ใช่ครับผมก็ในปัจจุบันนะครับทุกท่านก็ยังคงติดปากกับคำว่า GunDrill อยู่นะครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า GunDrill มีที่มาที่ไปแล้วเทคโนโลยีในการผลิตมีอะไรบ้าง
ครับผมยินดีครับ
ครับผม เรามาดูรายละเอียด GunDrill ของทาง Tungaloy กันครับตอนนี้เราอยู่กับคุณชาร์ปธนบัตรรองผู้จัดการโรงงาน Tungaloy Cutting Tool Thailand ในส่วนของ GunDrill ที่ทาง Tungaloy สามารถผลิตได้มีขนาดไหนบ้างครับคุณชาร์ป
ครับในส่วนของโรงงาน Tungaloy Cutting Tool Thailand ของเรานะครับเราสามารถผลิต GunDrill ได้ตั้งแต่ length diameter 3มิลลิเมตรนะครับจนถึง 30มิลลิเมตรนะครับในส่วนของความยาวเราผลิตได้ตั้งแต่ 30มิลลิเมตรจนถึง 2,000มิลลิเมตรหรือประมาณ 2 เมตรเลยครับ
ซึ่งในส่วนของขนาดเนี่ยก็ผลิตได้ตั้งแต่ไซส์เล็กจนถึงไซส์ใหญ่แล้วก็ความยาวสำหรับรูเจาะก็ค่อนข้างลึกถึง2เมตรเลยนะครับ
ใช่ครับผม นอกจากนั้นนะครับอย่างที่เราแจ้งนะครับทาง Tungaloy Cutting Tool Thailand ของเราผลิต GunDrill ทั้งระบบโดยโรงงานของเราเองนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของด้ามจับเราสามารถที่จะดีไซน์ตามลักษณะเครื่องของลูกค้าและผลิตตามแบบของลูกค้าได้เลยครับ
คือสามารถออกแบบได้กับทุกๆ driver ที่มี แสดงว่าก็ค่อนข้างหลากหลายเช่นเดียวกัน
ครับผมนะครับในส่วนของคาร์บายนะครับเราก็สามารถที่จะดีไซน์ในส่วนของ องศากัดงานนะครับในส่วนของ chip breaker ในส่วนของรูน้ำได้ตามวัสดุ ของลูกค้าเลยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเรายังสามารถที่จะวิเคราะห์ปัญหาของลูกค้าและปรับปรุงดีไซน์ใน เพื่อแก้ไขให้กับทางลูกค้าได้นะครับ
แสดงว่าถ้าลูกค้ามีปัญหาในการเจาะที่ไม่ดีนักทาง Tungaloy ก็สามารถให้คำปรึกษาได้ด้วย
ใช่ครับผม
หลังจากเรื่องของขนาดเรามาดูเรื่องของคำแนะนำในการเลือกใช้ GunDrill ครับในส่วนของคำแนะนำเรามีถึง5คำแนะนำในการเลือกใช้ GunDrill ถูกไหมครับคุณชาร์ป
ใช่ครับ
GunDrill เราจำเป็นต้องคำนึงถึงสิ่งแรกก็คือนั่นเรื่องของเครื่องจักรนั่นเอง
ครับผมในส่วนของ GunDrill นะครับเราจะแบ่งเครื่องจักรที่ใช้เจาะงาน GunDrill เป็น 2 ประเภทนะครับก็คือในส่วนของ Machining Center ทั่วไปนะครับและอีกเครื่องหนึ่งก็คือจะเป็นเครื่องเจาะ GunDrill โดยเฉพาะครับผม
ซึ่งความลึกมันแตกต่างกันไหมครับคุณชาร์ป
ครับในส่วนของ Machining Center นะครับจะเจาะได้ความลึกอยู่ที่ประมาณ 20 LBD นะครับหรือความลึกต่อ diameter นะครับผมส่วนในส่วนของ GunDrill Machine เลยนะครับจะเจาะได้อยู่ที่ประมาณ 200 LBD ครับ
อ๋อ GunDrill มันมีตัวประคองก็เลยทำให้สามารถเจาะได้ลึกกว่าด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับเครื่อง GunDrill จะมีตัวประคองและมีการ supply น้ำ coolant ที่ได้ pressure ที่สูงกว่าเครื่อง Machining Center ทั่วไปครับ
ครับในส่วนของคำแนะนำที่2นั่นก็คือเรื่องของ material ที่ต่างกันแสดงว่าคาร์บายที่ใช้ในการเจาะรวมถึงการดีไซน์ก็จะแตกต่างกันด้วยไหมครับ
ใช่ครับองศาในการกัดจะถูกดีไซน์ตาม material ลักษณะต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหล็กผสมนะครับเหล็กคาร์บอนนะครับ เหล็กหล่อหรือในส่วนของอลูมิเนียมนะครับผม
แสดงว่า chip breaker ก็แตกต่างกันการดีไซน์ก็แตกต่างกัน
ใช่ครับผม
นะครับ ในส่วนของตัว hole tolerance ล่ะครับคุณชาร์ปเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวการควบคุมรูหรือว่าตัว tolerance ของตัว GunDrill เนี่ยเราควบคุมกันยังไงครับ
ครับในส่วนของ Hole Tolerance นะครับ อย่างที่แจ้งนะฮะก็จะมีในส่วนของ MC GunDrill MC GunDrill เนี่ยจะสามารถควบคุม Hole Tolerance ได้อยู่ที่ H8 ถึง H9 นะครับ ส่วนในส่วนของ Machine GunDrill นะครับจะอยู่ได้อยู่ที่ H7 ถึง H8 นะครับผม
ในถัดมาครับในส่วนของคำแนะนำข้อที่ 4 นั่นก็คือเรื่องของตัว surface finish ผิวของรูที่ใช้ในการเจาะที่ลึกขนาดนี้ครับเราควบคุมผิวกันยังไงครับคุณชับ
ในส่วนนี้นะครับเราสามารถที่จะดูคุณสมบัติได้ตามตารางนะครับที่จะมีอยู่ในแคตตาล็อกแล้วก็จะมีโชว์เข้ามานะครับ ทีนี้ อย่างเช่นนะครับในส่วนของเหล็กคาร์บอนนะครับความเรียบผิวก็จะอยู่ที่ประมาณ6ถึง25 ไมครอนนะครับ
แสดงว่าความเรียบผิวความเป็นทรงกระบอกขนาดของรูเจาะก็มีผลด้วย
ใช่ครับผมเราสามารถดูได้จากสเปคเพื่อที่จะ ดูในส่วนของ drawing ชิ้นงานนะครับให้มันสามารถ match กันได้ครับ
ข้อสุดท้ายครับนั่นก็คือเรื่องของ coolant supply ที่มีการเกริ่นไปแล้วเบื้องต้นด้วยครับเพราะว่ารูที่ลึกขนาดนี้จำเป็นต้องใช้ pressure ที่ค่อนข้างสูงด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับผมในส่วนของ Machine GunDrill นะครับ Coolant Supply เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการเจาะงาน GunDrill นะครับเพื่อที่จะสามารถดันเศษออกจากรูที่เราเจาะเข้าไปลึกๆได้นะครับผมซึ่งยกตัวอย่างนะครับเวลาเราจะเจาะ diameter 10เนี่ย Coolant Supply ต้องอยู่ที่ประมาณถึง50 บาร์นะครับ
แสดงว่าถ้า coolant น้อยเกินไปก็มีผลต่อการไล่เศษนั่นเอง
ใช่ครับผมเศษจะไม่สามารถออกจากรูได้แล้วก็คุณภาพของชิ้นงานก็จะแย่ตามมาครับผม
และนี่คือคำแนะนำในการเลือกใช้ GunDrill นั่นเองครับ
ครับ
สุดท้ายนี้เรามาดูในส่วนของจุดเด่นของ GunDrill Tungaloy กันครับไม่ทราบว่าจุดเด่นๆเลยครับของตัว GunDrill จาก Tungaloy มีจุดเด่นอะไรบ้างครับคุณชับ
ครับอย่างที่แจ้งนะครับทาง Tungaloy Thailand ของเรานะครับเป็นผู้ผลิตเจ้าแรกนะครับในประเทศไทยที่สามารถผลิต GunDrill ได้ทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นตัว driver การเชื่อมงานแล้วก็การเชื่อมหัวตัดนะครับไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์นะครับเราได้รับโน้ตฮาวมาจาก Tungaloy ญี่ปุ่นนะครับตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วนะครับรวมถึงการพัฒนาในปัจจุบันแล้วก็การศึกษาค้นคว้าอย่างเรื่อยมาครับ
แสดงว่าตัวโน้ตฮาวหลักๆเนี่ยมาจากทาง Tungaloy Japan แล้วก็มีการผลิตที่โรงงานประเทศไทยส่งออกไปยังขายไปยังทั่วโลกเลย
ใช่ครับผมในส่วนของคุณภาพนะครับเราส่งทั้ง Tungaloy ที่ประเทศอินเดียนะครับ Tungaloy อินโดนีเซียและที่สำคัญคือเราผลิตส่งกลับไปที่ Tungaloy Japan ด้วยนะครับนั่นเป็นการการันตีว่า Tungaloy Thailand นะครับเราสามารถผลิต GunDrill ที่มีคุณภาพที่สามารถใช้ในงานอุตสาหกรรมของประเทศญี่ปุ่นเลยครับ
และในส่วนของอุตสาหกรรมบ้านเราที่มีการเลือกใช้ GunDrill จาก Tungaloy มีอุตสาหกรรมไหนบ้างครับ
ครับเราก็จะมี2ตลาดใหญ่ๆนะครับก็คือในส่วนของตลาด automotive ครับแล้วก็ตลาดโมลแม่พิมพ์ครับผม
และในส่วนของคุณภาพการผลิตล่ะครับคุณชาร์ปที่นี่ทาง Tungaloy มีการควบคุมคุณภาพการผลิตแล้วมีคุณภาพการผลิตส่งออกไปยังทั่วโลกเลยเนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างครับ
ครับในส่วนของการควบคุมคุณภาพการผลิตนะครับเราใช้เครื่องจักรที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็วิธีการตรวจสอบนะครับจากประเทศญี่ปุ่นแนะนำเข้ามาในส่วนของสเปคว่าเราจะต้องตรวจสอบ tolerance อย่างไรนะครับแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์การตรวจนะครับ
และข้อสุดท้ายเลยที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือเรื่องของ after sale service ครับ ในส่วนของตัว service เองก็ดีทาง Tungaloy ตั้งอยู่ในประเทศไทยเลย แน่นอนน่าจะได้เปรียบเรื่องของคุณภาพ และก็ความรวดเร็วในการสั่งผลิตด้วยถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ทางเรานะครับมี Engineer Service ที่จะสามารถเข้าไปดูหน้างาน เพื่อที่จะวิเคราะห์ปัญหาและแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ที่หน้างานเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการผลิตนะครับ เราสามารถที่จะ เร่งการผลิตเพื่อรองรับ ความต้องการของลูกค้าได้อย่างทันท่วงทีครับ
และนี่คือ GunDrill ของทาง Tungaloy หากคุณนึกถึง GunDrill คิดถึง Tungaloy ครับ
ขอบคุณครับ
แล้วพวกเราก็ได้เรียนรู้ในส่วนของรายละเอียดของการผลิต GunDrill รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆของ GunDrill กันไปแล้วนะครับ
ครับผม
ซึ่งทาง Tungaloy Cutting Tool Thailand เนี่ยสามารถผลิต GunDrill ได้หลากหลายประเภทเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Solid GunDrill นะครับ Gun Reamer นะครับหรือว่า Indexable GunDrill ซึ่งตัว Tungaloy Thailand เนี่ยมีการควบคุมคุณภาพการผลิตตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่อ การเชื่อมท่อ รวมถึงมี after sale service ที่ดีให้กับลูกค้าด้วย นั่นก็คือการลับคม GunDrill นั่นเอง และนี่คือ GunDrill ของ Tungaloy Cutting Tool Thailand ครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณเซฟ และทีมงาน Tungaloy ที่ให้ข้อมูลในส่วนของ GunDrill มาก ๆ ครับ สำหรับในวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ Metal Working Update นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนในทุกช่องทางออนไลน์ของพวกเราด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารรวมถึงสาระดีๆจากทางพวกเราครับ